หลายคนถามว่าทำไมพินของประเทศไทยไทยไทย นิดก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่นิดติดทีมชาติมานะคะ ไปแข่งขันซีเกมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ค่ะทุกคน ก็คือได้น้องคนนี้มาแล้วนะคะ เป็นตาอันนี้เลยค่ะ ตาโอลิมปิกเกมของประเทศไทยอะค่ะ คณะกรรมการโอลิมปิกของประเทศไทย ใช่ ถูกออกแบบมาแบบนี้ แล้วก็ออกมาเป็นเข็มอันนี้เลยทุกคน จะมีแบบอันเล็กแล้วก็อันใหญ่ค่ะ ใครยังไม่ได้ดูอันเล็กนะคะ สามารถย้อนชมด้านล่างวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ ลงไปเมื่อคืนนี้เองค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ก็คือน้องอยู่มา มากกว่า สิบ ปีแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นนิดได้ไปซีเกมปี สองพันสิบสาม ก็คือเป็นน้องคนนี้แล้วนะคะ ใครที่เคยไปแข่งขันก่อนหน้านี้แล้ว พี่ๆรุ่นพี่ที่เคยไปแข่งขันก่อนหน้านะคะ เป็นพินยังไงมาเล่าเหตุการณ์มาแชร์ประสบการณ์ให้นิดแล้วก็เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ อยากทราบเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพินอันนี้เนี่ยมันเคยเป็นพินอันไหนมาก่อนหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้นะก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์นะคะทุกคน นี่เลย แต่ถามว่ามันไทยไหมก็ไทยจริงๆค่ะทุกคนเป็นรูปช้างแบบช้างเลยอ่ะ ต่างชาติก็แบบตื่นเต้นนะทุกคนเขาแบบดูแบบ Amazing ในการแบบเป็นพินไทยมากๆค่ะ ก็คือแบบดูทางการมากๆ ดูแบบคลาสสิกอะทุกคนดูแบบแนวผู้ใหญ่ค่ะ แต่ของประเทศเอ่อของประเทศจีนเดี๋ยวจะให้ดูของจีนนะคะ นี่เลยเขาก็จะแบบออกแบบมาหลายเวอร์ชั่นค่ะ ทุกคนให้เราได้เลือกเก็บเลือกสะสมแล้วก็ไปแลกนะทุกคนก็สวยมากๆออกแนวแบบน่ารักแนวการ์ตูนค่ะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ เข้ากับวัยแบบวัยรุ่นแบบเรามากกว่านะคะ ทุกคนก็คือชอบแบบพวกการ์ตูนแบบนี้มากๆค่ะ แล้วก็มันไม่ซ้ำกันด้วยทุกคนเราก็เลยแบบแลกมาแบบ <laughs> สะใจมากๆทุกคนจากที่บอกว่าถ้าไม่เต็มคอไม่กลับนะคะ ตอนนี้คือล้นคอแล้วค่ะทุกคนมีเยอะมากๆค่ะทุกคนนี่เลยวันนี้ก็แบบไปได้มาอีกเป็นสิบเลยค่ะ <laughs> แล้วถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะทุกคน กดแชร์ กดรายการโปรด กดทุกอย่างเลยทุกคน <laughs> บ๊ายบาย